ไทยเที่ยวไทย
สวัสดีครับนะครับพวกเรารายการเธอเที่ยวไทยเฮ้ย
เอาไม่
มันมันต้องมาเฮ้ยกันนะ
ไม่ใช่ดิ
นะครับพวกเราไทยไทยเที่ยวไทยนะครับเราจะมาอ่าเราวันนี้เราจะพาคุณไปนะครับไปพบกับพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งสยามฮะอ่าตอนนี้เราอยู่
เชื่อได้ว่าทุกคนนี่ไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอน
อ่าไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอนเพราะว่าแม่งมีอยู่ที่ลาดลีที่เดียวครับ
ฟังไม่ไหนครับ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของไอ้จ๊ะด็อกนะครับนะฮะ
คุณเก่งจอน
เจ้าของบ้านเก่งจอน
มีรถของเขา
นายขับรถ
มีรถเขามีรถของเขา
แม่งเท่ที่ไหน
มึงเอามาเล่นทำไมเนี่ยของเขาอะฮะ
ของใครไม่รู้
นะครับ พวกเราก็มีจริง ๆ แล้วมันมีกันอยู่ หก คนใช่ไหมอ่าตอนนี้แต่ตอนนี้มีกันอยู่แค่ ห้า คน
มึงผิดแล้ว
ไม่กี่คนวะ
เจ็ดคน
เจ็ดคนเจ็ดคนเหรอโอ้เจ็ดผิดคิวครับเจ็ดคนนะครับ รอที่นู่นคนหนึ่งครับ
อันนี้ อันนี้คือแบบเรากำลังเตรียมพร้อมที่จะออกไป
เตรียมพร้อมที่จะออกไปนะครับไม่ไม่รู้ว่าใครตั้งกล้องเอียง
แล้วเราจะไป
ตรงเหมือนเดิมแล้ว
เราจะไปกันหรือยัง
เราจะไปกันหรือยัง
พร้อมหรือยัง
จะไปกันได้ยัง
ไปแล้ว
เสียเวลาโอ้ไร้สาระ
พร้อมแล้วเชือกรถพร้อม
คันไหนครับเอาคันไหนไป
เอาคันนี้ไป
เอาคันนี้ไปอุ้ย
ไทยเที่ยวไทย
The future is bulletproof. The aftermath is secondary. It's time to do it now and do it loud. Killjoys, make some noise.
ไทยเที่ยวไทย
เอาวุ้นวุ้น
นะโอ้เพื่อนๆมาแล้ว สวัสดีครับนะครับพวกเราก็กลุ่มแก๊งนะฮะที่เราจะมาทำรายการเที่ยวชมราชบุรีนะครับวันนี้รายการไทยเที่ยวไทยนะครับจะมาพบกับอุทยานที่หุ่นขี้ผึ้งสยามนะครับอ่าวันนี้เราก็มากันตอนนี้มีอยู่แค่หกคนครับ เรามีเพื่อนเราอีกคนหนึ่งครับที่ยังไม่ที่มันยังไม่ยอมมาสักที
พูดถึงก็มาพอดีเลยครับ
เฮ้ยนู่นโอ้
ผม เฮ้ยเร็วเร็ว
หายซุกหายซุก
เอาเพื่อนเราเป็นเพื่อนเราคนนี้เป็นคนเกาหลีนะครับเขาชื่อฮาฮิซุกนะครับ เขาพูดอะไร ล่ามครับล่าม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 ขอเชิญล่ามครับ ไม่เล่นด้วย พอแล้วแหละครับ นะครับแล้วก็นี่ครับน้ำเชี่ยวนะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่
สวัสดีครับ
อ่าเขาพูดไม่ค่อยชัด
สวัสดีครับ
เลิกเล่นได้แล้ว
โอ้ยรอโอเคโอเคฮะ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับอุทยานแห่งชื่อสยามครับตามพวกเรามาเลยครับ
ด้านในฮะด้านในเลยเชิญมาเลย
ไทยเที่ยวไทย ความเป็นมาของอุทยานหุ่นขี้ผึ้งสยามนะครับอุทยานหุ่นขี้ผึ้งสยามเนี่ยเกิดขึ้นจากความตั้งใจและความคิดของท่านผู้ก่อตั้งครับซึ่งมีรากฐานกำเนิดมาจากงานหล่อพระพุทธรูปนะครับงานหล่อประติมากรรมรูปต่างๆนับจากอดีตจนสู่ปัจจุบันนะฮะเป็นระยะเวลามากกว่า สี่สิบ ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับจากประสบการณ์ทำให้ผู้ก่อตั้งเนี่ยมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับสร้างผลงานประติมากรรมรูปเหมือนของพระสงฆ์รูปต่างๆนะครับซึ่งจำพรรษาในกุฏิและรูปที่บุคคลสำคัญต่างๆนะฮะที่ท่านผู้ก่อตั้งเนี่ย มีความศรัทธายกย่องในด้านของแนวคิดและการทำงานนะครับและปรัชญาการดำเนินชีวิตจนประสบความสำเร็จรวมถึงรูปวิถีนะครับวิถีชีวิตวัฒนธรรมความเป็นไทยในภาคต่างๆก็ของประเทศไทยนะครับซึ่งเริ่มก่อตั้งโครงการหุ่นขี้ผึ้งสยามเนี่ยขึ้นมาในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับด้วยความมุ่งมั่นที่มาจากความคิดสร้างสรรค์จากความเชื่อมั่นในคำสอนนะครับเรื่อง ทำความดีความศรัทธาในบุคคลนะครับกำลังใจจากครูอาจารย์ เพื่อนมิตรและครอบครัวครับทำให้โครงการอุทยานหุ่นขี้ผึ้งสยามเนี่ยมีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยที่จะนำเสนองานสร้างสรรค์ด้านศิลปะวัฒนธรรมไทยวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของสังคมไทยนะครับนับจากอดีตจนถึงปัจจุบันเพื่อสืบทอดสิ่งดีงามตามเอกลักษณ์ของไทยนะครับสืบทอดให้คนรุ่นหลังนั่นเองนะครับ ไทยเที่ยวไทย
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าอาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับเป็นอาคารโชว์แสดงหุ่นขี้ผึ้งนะครับแต่ข้างใน
แรกเลย
อาคารแรกเราไม่สามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้
เพราะเพราะเพราะ
เราต้อง
ไม่ได้ขอ
ไม่ได้ขออนุญาตไว้ต้องขอขอประทานอภัยผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอาจจะเป็นแค่รูปภาพ
เป็นรูปภาพแล้วก็จะมีบรรยายให้ฮะ
ใช่ครับเฉพาะบางส่วนกูจะถ่ายมาเนี่ย ครับ
โอเคครับเข้า
นี่ครับมีคนติดอยู่ในห้องนี้เปล่าครับ
ไทยเที่ยวไทย แล้วก็สำหรับใครที่รอคอยวิดีโอแต่ที่เราบอกว่าจะแอบถ่ายมานะครับปรากฏว่าประสบผลเสียนะเพราะว่า memory เราเต็มครับเลยถ่ายได้แค่รูปนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับ นะครับก็มาถึงอาคารเชิดชูเกียรตินะครับอาคารเชิดชูเกียรติเนี่ยเป็นอาคารสองชั้นครับซึ่งชั้นล่างเนี่ยจะจัดแสดง รูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งต่างๆนะครับจากไฟเบอร์กลาสนะครับของบุคคลสำคัญของประเทศไทยและในภูมิภาคนะฮะโดยบุคคลสำคัญที่ถูกเลือกนำมาล้วนเป็นผู้มีเกียรติประวัติและมีความดีในการสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นประโยชน์นะครับต่อส่วนรวมจนได้รับการยกย่องนับถือให้เป็นแบบอย่างทั้งในชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับอาทิหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลนะครับนัก นักการศึกษาคนสำคัญของไทยนะครับผู้ริเริ่มการจัดตั้งสถาบันการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยในส่วนภูมิภาคนะครับ พระท่านศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์นะครับนักกฎหมายซึ่งได้ดำรงตำแหน่งสูงสุดให้ทางฝ่ายตุลาการและฝ่ายบริหารนะครับฝ่ายนิติบัญญัติ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ป่วยอึ้งภากรนะครับนักเกษตรศาสตร์ผู้วางรากฐานนโยบายเศรษฐกิจของไทยนะครับรวมถึงร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมประเทศไทยครับแล้วก็ท่านอาจารย์มนตรีปราโมทนะครับนะฮะคนนี้เลยบรมครูนะครับผู้อนุรักษ์และสืบสารงานดนตรีช่วยเหลือแก่ผู้ป่วยนะครับผู้ยากไร้โดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติศาสนานะครับแล้วก็ประธานาธิบดีโฮจิมินห์นะครับวีรบุรุษกอบกู้เอกราชของเวียดนามครับก็ไม่ใช่คนในประเทศนะครับแต่ว่ามีการจัดแสดงในชั้นล่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็เหมาเจ๋อตุงและเติงเซียวผิงนะครับนักปฏิวัตินะครับผู้นำประเทศของจีนเข้าสู่ยุคปิดประเทศนะครับและก้าวขึ้นมาเป็นประเทศมหาอำนาจของโลกเป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ นอกจากนี้นะครับภายในอาคารยังมีการจัดแสดงภาพถ่ายประวัติที่เกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญต่างๆควบคู่กับการแสดงหุ่นขี้ผึ้งไปด้วยนะครับเพื่อให้ผู้มาเยือนได้เรียนรู้เกี่ยวกับชีวประวัติชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ นะครับแล้วก็มาถึงลานพระอ่าลานพระสามสมัยนะครับพระพุทธรูปนะครับสามสมัยนะครับพระพุทธรูปในสมัยนี้นะครับส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลมาจากสมัยสุโขทัยนะครับจะมีการนำเอ่อนำเอาศิลปะดังกล่าวนะครับประยุกต์ให้เหมาะสมซึ่งท้องถิ่นของอยุธยานะครับสันนิษฐานกันว่าในสมัยอยู่ในสภาวะศึกนะครับสงครามรบราฆ่าฟันกันเนี่ยอยู่บ่อยครั้งทำให้แบบ สกุลช่างสกุลช่างสมัยอยุธยาไม่มีโอกาสที่จะสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างเต็มที่นะครับจึงทำให้พระพุทธรูปแข็งกระด้างไม่อ่อนช้อยเหมือนสมัยสุโขทัยและในสมัยนี้นะครับยังพบพระพุทธรูปทรงเครื่องอีกด้วยนะครับ การสร้างพระพุทธรูปในสมัยอยุธยานะครับแบ่งออกเป็นสองช่วงคือพระพุทธรูปศิลปะแบบอูทองนะครับ พุทธศตวรรษที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ นะครับ แบ่งเป็น สาม รุ่นนะฮะ รุ่นที่หนึ่งครับ พระพักตร์เหลี่ยมนะครับ มีพระศกเป็นกรอบรอบวงนะครับ พระพักตร์แบ่งส่วนพระเกศานะครับ พระเกศาละเอียด แล้วก็พระนาสิกนี้ค่อนข้างแบน พระโอษฐ์แบะ และชายสังคตินะฮะ ยาว ชายขอบสบงนะครับ ด้านบนเป็นสันนะครับ นั่งขัดสมาธิราบ พระหัตถ์แสดงปางมารวิชัยนะครับ ส่วนรุ่นที่สองนะครับ ลักษณะส่วนใหญ่เหมือนรุ่นแรกที่ต่างกันคือมีรัศมีเปลวนะฮะ พระพักตร์เป็นรูปสี่เหลี่ยมมากขึ้น พระนาสิกโค้งมาก นะฮะ รุ่นที่สามนะครับ ได้อิทธิพลมาจากศิลปะสุโขทัยเป็นส่วนใหญ่นะครับ พระพักตร์เป็นรูปไข่นะครับ มีรัศมีเปลว พระวรกายเพรียวบางนะครับ ศิลปะสมัยสุโขทัย พระพุทธรูป สมัยอยุธยานะครับ พุทธศักราชที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม นะครับ พระพุทธรูปในสมัยนี้ส่วนใหญ่มีพระพักตร์เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบอุทองนะครับ บางองค์เนี่ยพระพักตร์เป็นรูปไข่ตามแบบสุโขทัย มีเกศมาลาเป็นรัศมีเปลวนะครับ จีวรใหญ่นะครับ ส่วนมากมีการพบพระพุทธรูปทรงเครื่องในสมัยนี้นะฮะ อีกด้วยนะครับผม เออนะครับ ก็มาถึงถ้ำชาดกนะครับ เรื่องพระเวสสันดรนะครับ ตอนชูชกสองกุมารครับผม ภายในถ้ำเนี่ยจะแสดงหุ่นที่เล่าเรื่องราวของพระเวสสันดรนะครับ ที่ได้บำเพ็ญเพียรบารมี เป็นเรื่องที่เอ่อเป็นคติธรรมที่สอนในเรื่องของการการให้นะครับ ระหว่างพระเวสสันดรผู้เสียสละโดยเป็นผู้ให้นะครับ และชูชกเป็นฝ่ายรับ ชูชกไม่รู้จักคำว่าพอครับ ชูชกมีอาชีพเป็นขอทานจนร่ำรวยครับ และมีเอ่อและก็ยังขอทานต่อไปนะครับ เพราะว่าไม่รู้จักพอจึงนำเงินไปฝากไว้ที่เพื่อนนะครับ เพราะกลัวเงินจะสูญหาย ชูชกออกขอทานเป็นเวลานานนะครับ จนเพื่อนคิดว่าเสียชีวิตแล้ว จึงนำเงินไปใช้จนหมด จึงต้องยกอมิตานะครับ เป็นภรรยาให้ชูชกเป็นการใช้หนี้ครับผม อมิตาปฏิบัติชูชกเป็นอย่างดีนะครับ จนทำให้ชูชกลุ่มหลงและสงสารจึงเดินทางไปขอกันหาและชาลีมาเพื่อเป็นคนรับใช้นะฮะ และพระเวสสันดรก็ยกบุตรทั้งสองให้ตามคำขอชูชกนะครับ จากสิ่งที่ชูชกกระทำขั้นต้นเนื่องจากความลุ่มหลงความเจ้าเล่ห์และความโลภ ในที่สุดชูชกก็ต้องชดใช้ผลแห่งกรรมครั้งนี้ด้วยชีวิตนะครับผม นะครับ จากนี้ไปก็เป็นกุฏิพระสงฆ์นะครับนะฮะ อาคารที่จะจัดแสดงพระสงฆ์นะครับ ก็มีพระสงฆ์จำนวนหลายรูปนะครับ แล้วก็มีหลายอาคารเรือนเลยทีเดียวนะครับ สนใจก็สามารถเป็นกราบนมัสการรูปเสมือนของท่านพระสงฆ์กันได้นะครับ ที่อุทยานหุ่นขี้ผึ้งสยามนั่นเองครับ นะครับก็มาถึงบ้านไทยสี่ภาคนะฮะบ้านไทยสี่ภาคเนี่ยเป็นการจำลอง บ้านไทยตามลักษณะนะครับทางสถาปัตยกรรมที่เด่นชัดของทั้งสี่ภาคของประเทศไทยนะฮะภาคนั่นก็คือนะฮะภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานและภาคใต้นะครับภายในบ้านนี้จัดจำลองวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของไทยคนไทยในแต่ละภาคนะครับสอดคล้องกับสภาพสังคมวัฒนธรรมนะฮะและสิ่งแวดล้อมครับผม บ้านไทยสี่ภาคนี่ก็จะแสดงได้แบบสมจริงนะครับทำให้แบบลื่นเลยตามธรรมชาติเลยสำหรับผู้ที่มากันเป็นครอบครัวนี่ก็ เป็นสถานที่ที่พักผ่อนหย่อนใจได้ดีทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็มาถึงสถานที่สุดท้ายนะครับของอุทยานหุ่นขี้ผึ้งสยามนะครับลานพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะครับในความหมายของพระโพธิสัตว์นะครับคืออริยบุคคลที่ได้บรรลุพระอรหันต์ทรงได้ตรัสรู้นะครับแต่ยังไม่ยินดีด้วยการเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานทรงมีปณิธานว่าจะอยู่คอยช่วยเหล่าสรรพสัตว์ในโลกมนุษย์ก่อนจนถึงคนสุดท้ายตามความเชื่อของพุทธศาสนานิกายมหายานนะครับ ไทยเที่ยวไทย
เป็นยังไงบ้างครับกับสำหรับพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งที่เราพาไปชมมานะครับก็ขอโทษด้วยนะครับบางส่วนที่เราไม่สามารถถ่ายวิดีโอให้ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายเออไม่ได้ขออนุญาตเข้ามาก่อนนะครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับใครสนใจก็สนใจมาเที่ยวได้นะครับอ่าอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีครับ
ครับ ยูเทิร์นประมาณกิโลครึ่งฮะ
กิโลครึ่ง
ก็เลย
เข้ามาจากกรุงเทพนะครับ
ใช่ฮะ
ประมาณนี้ครับ
ก็ถ้ามาจากเส้นทางกรุงเทพนะฮะก็เลี้ยวซ้ายมาเลยฮะ
ใช่ครับ
ทางแยกบางแพนะฮะ
ครับ
ถ้ามาจากเส้นราชบุรีฮะรอติดไฟแดงสักนิดนึงนะฮะแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามา
นิดเดียวเองครับ
ก็ไม่นานครับ
ไม่ใกล้ไม่ไกล
ครับสำหรับค่าเข้านะฮะผู้ใหญ่ แปดสิบ เด็ก สี่สิบ บาทนะครับใครที่สนใจมาเข้ามาเที่ยวที่นี่ก็ได้นะครับ บางแพราชบุรีครับขอขอบคุณสถานที่อีกครั้งนะฮะ
เดี๋ยวก่อนฮะสำหรับชุดนักเรียนด้วย
โอ้ลืมชุดนักเรียนชุดนักเรียนสี่สิบบาทนะครับอย่างพวกผมนี่
อาจจะเป็นคณะก็อาจจะมีลดให้ฮะก็
ใช่ครับ
เป็นราคาที่แบบ
คุ้มค่าย่อมเยา
ย่อมเยากันเลยทีเดียวนะครับ
หาความรู้หาประสบการณ์กันได้นะครับ
เราแบบไม่เสียดายตังค์เลยครับเข้ามาคือมีความรู้เยอะมาก
สี่สิบบาทนี้กินคุ้มนะฮะคุ้มเลยนะครับ
พูดจริงๆฮะไม่เสียดาย
ครับ
ก็ขอขอบคุณเลยแล้วกัน
นะครับขอขอบคุณสถานที่ครับอุทยานหุ่นขี้ผึ้งสยามนะครับ
บางแพ
วันนี้นะครับพวกเราไทยเที่ยวไทยนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเราได้เราได้เฮ้ย
โอ้ไปเป็น
ใจรถเองเป็นเป็นทาง
ออกเองไม่เป็นหรอวะ
เฮ้ยหมา ออกมาก่อนอุปสรรคจริงๆเลยเนี่ยโอ้เดี๋ยวคนอันนี้คน
เฮ้ยโอ้รถออกยังไม่ออกเลย
ครับ
แล้วตายเลย
Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. If that answer is no, what should I do? Should I cry? Should I die?